วันนี้ผมก็จะมานำเสนอการดริปกาแฟแบบเย็นนะครับ เป็น Cooldrip เนาะ ตัวนี้เราก็จะใช้กาแฟของบ้านแม่จันใต้ แม่สวยจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นกาแฟที่เติบโตมาพร้อมกับ Gen Coffee Roaster เลยนะครับ อันนี้เป็น signature ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ กาแฟของเรามีตัวนี้ไว้ที่โรงคั่วตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วแล้ว เป็นกาแฟที่อร่อยมาก ตัวนี้เป็น Arabic Dry Process นะครับ มีความหวานฉ่ำของผลไม้นะครับผม แล้วออกไปทางไวน์ แล้วก็เป็นขนุน พวกขนุน พวกกล้วยตากนะครับ ตัวนี้ใครที่เป็นสายหมักเบาๆ ไม่ได้หมักแรง ตัวนี้น่าสนใจครับ โอเค เราจะมาเริ่มต้นกันนะครับ กาแฟที่ใช้นะครับ ปกติผมจะใช้ สิบห้า กรัม แต่วันนี้ผมจะเปลี่ยนมาเป็น สิบแปด กรัมนะครับ ในการดริปกาแฟตัวนี้นะครับผม เราใช้กาแฟ สิบแปด กรัมนะครับ เพื่อต้องการความฉ่ำของกาแฟนะครับ เพราะว่ากาแฟตัวนี้มีความชัดเจนหรือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ คือความหวานนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สังเกตผิวกาแฟนะครับ เป็นขั้วอ่อนนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลอยู่นะครับ น้ำมันยังไม่มีนะครับ บดรอบต่ำนะครับ เพื่อ ยังคงความมีกลิ่นนะครับ ช่วงนี้ก็ล้างกระดาษนะครับ ล้างกระดาษก่อนเลยนะครับ ขนาดเบอร์บดนะครับที่ที่ใช้นะครับ ละเอียดประมาณ น้ำตาลทรายขาวกับทรายแดงนะครับเหลื่อมๆกันนิดหน่อยนะครับผมน้ำตาลทรายขาวทรายแดงตัวนี้นะครับ ล้างกระดาษอีกทีนะครับ เลย เตรียมน้ำอุณหภูมิ เก้าสิบสอง องศานะครับ วันนี้เราใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ในการดริปกาแฟนะครับ เป็นเฟโล นะครับ ตัวนี้วางลงไปนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าใครที่ใช้พารากอนอยู่นะครับ สังเกตเราตั้งศูนย์ก่อนนะครับ ตั้งศูนย์ให้ตัวตัวข้างบนตัวนี้ อยู่ศูนย์เดียวกันนะครับเนาะ แล้ว เราก็มานำเอา ตัวพารากอน ได้มาแล้วครับพารากอน ที่เพื่อนๆหลายคนเรียกว่าลูกนิมิตนะครับ ตอนนี้กำลัง ตัวนี้ควรจะแช่อุณหภูมิที่แบบแข็งเลยนะครับ ช่องแข็งเนาะฟิสเลยนะครับ แล้วก็วางปึ้งเข้าไปอย่างนี้นะครับ ช่องนี้นะครับใส่ลูกบอลนะครับ แล้วนำ dripper มานะครับ จริงๆแล้วตัวนี้มันปรับได้เนาะ ช่วงนี้ก็ตั้งไว้ให้แบบเราขยับนะครับ ให้มันไม่ชนกันนะครับแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ล็อกเบาๆเพื่อจะให้เวลาเรา จะเคลื่อน นะครับไม่ชนกับปากของอ่าโถเซิร์ฟเวอร์นะครับ เอาเลยตอนนี้ก็เข้ามานะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับในการทำดริปเย็นนะครับของผมเนาะ ผมใช้ใส่ไอ ตัวชิลอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นน้ำแข็งก้อนที่เคลือบกับโลหะไว้นะครับเป็นตัวสีทองตัวนี้ เพื่อจะน็อกให้มัน เย็นเลยนะครับผมเพื่อต้องการให้เสิร์ฟได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ การใส่ก็อย่า อย่าจับลอยนะครับผมวางภาชนะวางให้แบบ บนผ้าหรือว่าที่แข็งแรงนะครับเพื่อป้องกันโถแตกนะครับ ใส่เข้าไปนะครับสวยไหม มีทั้งสีทองสีดำนะครับ ใครมาเชียงใหม่ก็แวะมาที่เจนโรสเตอร์ตรง หน้ามอแม่โจ้ได้นะครับตอนนี้เปิดหน้าร้านแล้วครับ อ่าตัวนี้ใส่ผงเข้าไปนะครับ ผงกาแฟสิบแปดกรัม ratio ที่ใช้ผมไม่คำนวณนะแต่ผมใช้ที่ผมถนัดเลยนะครับจะไม่คำนวณนะครับ คือจบที่น้ำหนักในตาชั่ง สองร้อย กรัมนะครับผมเพื่อเดี๋ยวเราจะทำการ ผสมกับน้ำแข็งรอบสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ แทเลยอุณหภูมิน้ำเก้าสิบสององศา บูมครั้งแรกนะครับ พูเข้าไป สามสิบห้า อง สามสิบห้ากรัมนะครับ เริ่มจากตรงกลางก่อน อ่าเลยไปสี่สิบไม่เป็นไรครับต้องการความเปรี้ยว ตอนนี้ก็ให้ ผงกาแฟนะครับอิ่มอิ่มน้ำแล้วก็สกัดความเปรี้ยวออกมานะครับ ลูกบอลตัวนี้ก็จะชิวความเป็นรสชาติความหวานนะครับความกลมกล่อมช่วงนี้กาแฟจะไม่เกิดความร้อนเพิ่มนะครับจึงทำให้ไม่ over extraction ต่อไปนะครับแล้วตอนนี้ก็ขั้นตอนที่สอง พูอีกรอบหนึ่ง เริ่มจากตรงกลางนะครับ สายน้ำสำคัญนะครับ สายน้ำคงที่นะครับ พรมให้รอบนะครับเห็นไหมสังเกตไหมพรมให้รอบนะครับ ผงกาแฟด้านบนก็จะเป็นสีทอง หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ขั้นตอนนี้หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าการสกัดของพารากอนนะครับ เขาให้สกัดแค่ หนึ่งกับสอง ช่วงความเปรี้ยวกับความหวานนะครับตัวนี้เอาออกเลยนะครับ วางตรงนี้ เดี๋ยวออกข้างนอกนะครับเพราะว่าเราต้องการการคำนวณของ การสกัดอยู่นะครับ มือใหม่ ในการดริปเราไม่ต้องวนนะครับแต่ถ้าเราชำนาญแล้วในการใช้สายน้ำแล้ววนได้ เพราะเราต้องการความหนัก นะครับ สูตรนี้หวานเจี๊ยบแน่นอนครับ ช่วงนี้ก็รอก่อนนะครับ อย่าไปยุ่งอะไรกับกาแฟช่วงนี้นะครับเพราะว่าช่วงสุดท้ายจะเกิดความเฝื่อนแล้วก็ความขมนะครับ เราจะจบการดริปที่สองนาที สิบห้าวินาทีพอนะครับแค่นั้นเองนะครับ นี่เอาออกมาตัวนี้ วางภาชนะนะครับ ป้องกัน เลอะนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไป วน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 นะครับ ให้กาแฟ drop อุณหภูมิให้ทั่วถึงนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไป มาแล้วอุปกรณ์สำคัญนะครับ ขาดไม่ได้นะครับเราต้องน็อก น้ำอีกรอบนึง ข้อดีของ เซิร์ฟเวอร์ Hario นะครับเขามีฝาตรงนี้ให้มาให้นะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับช่วงนี้ก็ ใส่เข้าไปเลยนะฮะ เสียงนะครับ ต้องระวังคือถ้าเทให้ให้ตกคือตกทีเดียวเลยนะครับ ไม่เป็นไร ลองดูนะครับตากล้องเห็นไหม นะครับนี่ความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมเตรียมอีกอันหนึ่ง วนหน่อยนะครับ ขอเช็คหน่อย โอ้เย็นละสิบสี่องศาสิบสาม สิบสี่ หวานเจี๊ยบ นะครับ ตอนนี้ พออุณหภูมิมัน drop ได้ประมาณนี้แล้วแต่ว่าปกติแล้ว ไม่ต้องเติมน้ำแข็งก็ได้นะครับแต่ว่านี้ผมอยากเติมเพราะว่า ผมใช้กาแฟสิบแปดกรัมแล้วก็ดริปอ่า สกัดออกมาสองร้อยกรัมเนาะจะแน่นนิดนึงนะครับ แต่เราต้องการให้มันฉ่ำ โอเค ขั้นตอนต่อไปแก้วเบียร์ครับ ตอนเย็นต้องมี นะฮะ เห็นไหม กาแฟมี body นะครับเห็นไหม เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ อืม ferment อร่อยมาก ขอบอก ซื้อตัวนี้ ไปทำตามครับ ตัวนี้จบ อย่าลืมนะครับ ซื้อตัวนี้ไปเลยนะครับ ทำตามตามคลิปอร่อยแน่นอนนะครับ ถ้าต้องการ ให้ bright กว่านี้เราก็ใช้กาแฟ สิบห้า กรัมได้ แล้วก็บด บดหยาบหรือ ต้องการให้สว่างขึ้นก็ใส่น้ำแข็งขึ้นมาได้นะครับผม อย่าลืมติดตามการทำกาแฟดีๆอย่างนี้นะครับผม แน่นอนที่เวลาเราทำกาแฟมาเนี่ย คือเราทำจนดีแล้วเราถึงจะมาทำให้ท่าน ได้ศึกษาแล้วก็นำไปใช้นะครับผม เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจหรือมีความสงสัยอยากได้ความรู้หรืออยากให้ทำ กาแฟแบบไหนนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม ผลิตภัณฑ์ของ Gen Roaster ได้ครับ มีกาแฟ สี่สิบ กว่าตัวให้ท่านได้เลือกนะครับผม ขอบคุณครับ